สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เด็กน้อยหรือว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ เอาจั่งซี้ซะไปเนาะพี่น้อง จริงๆแล้ว หลายผู้หลายคนก็สิงงอยู่เดะว่าเป็นหยังคือต้องมาเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็คือสาวน้อยเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง ที่บ่ได้มีความแตกต่างจากเด็กน้อยคนอื่นเลย แม่นบ่พี่น้อง แต่สิ่งที่น้องแตกต่างก็คือน้องมีพรสวรรค์ทางด้านร้องเพลง แล้วก็ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่อายุเจ็ดแปดขวบเลย จนมาถึงอายุสิบหกปี ได้เดินทางมาออดิชั่นหลังฮ้าน กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ท้าวความแม่นบ่คะพี่น้อง ประกอบกันนี่ก็คือถือว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่บอสโจได้สร้างชื่อเสียงโด่งดัง ทางโซเชียลมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นจังหวะโอกาสที่ ผู้จัดการวงหรือว่าเจ้าของวงเพิ่นต้องการที่จะ ค้นหาศิลปินที่เพิ่นจะปั้นเองกับมือ ซึ่งก็บ่บ่สามารถสิรู้ได้ว่าในการที่เพิ่น เฮ็ดวงมานี่เพิ่นเจอปัญหาหยังแหน่ แต่เป็นช่วงจังหวะโอกาสที่เพิ่นต้องการศิลปินที่เพิ่นปั้นเองกับมือ โดยที่เริ่มต้นจาก เมล็ดพันธุ์ โดยเริ่มต้นจาก อ่า บอกว่าบ่ต้องบ่ต้องเอาว่าไปผ่าน อ่าการเป็นนักร้องสังกัดไผมาก่อน นี่คือช่วงที่อุ๋งอิ๋งเข้ามานะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจ ได้ค้นพบ เอิ้นว่าความสามารถเฉพาะตัวของน้องก็แล้วกัน เอิ้นว่ามองเห็นของในตัวของน้อง ซึ่งบ่มี คำบรรยาย ซึ่งบอสโจก็จะเว้าอยู่เสมอว่า มันเป็นเรื่องราวที่มองบ่เห็น พอถ้าเข้ามาเพิ่นก็รับเป็นลูกสาวเลย ถือว่าเป็นการมาเติมเต็ม ให้กับครอบครัวของบอสโจ ซึ่งบอสโจมีลูกอยู่แล้วสองคน มีความปรารถนาอยากจะมีสามคน แต่ก็บ่มีโอกาสที่สิมีได้ประมาณนั้น นะคะ นี่คือท้าวความเนาะ พอมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็สิว่าเป็นหยังคือต้องเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาตัวเอง เป็นการยอมรับของสังคม ของวงการหมอลำก็ว่าได้ คันเว้าแล้วมันก็สิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะจนเดินทางมาถึงว่าเป็นนักร้องที่ สามารถที่จะเป็นขวัญใจมหาชน แล้วก็เป็น ติดอันดับหนึ่งของลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ก็ว่าได้ แล้วก็เดินทางไปจนถึง ติดอันดับโลกลำดับที่สิบเจ็ดของโลกจากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยซึ่งเป็นซิงเกิลเพลง นับแล้วก็ประมาณเป็นอาวาชัดเจนเป็นเพลงที่แปดของอีหลาน้อย เอิ้นอีหลาน้อยเพราะว่าอีหลาคือผู้ที่อายุน้อย ที่สุดเข้ามาในวงในช่วงนั้น และมาถึงตรงนี้ อีหลาน้อยก็ยังคงความเป็นหนึ่งของพ่อพ่อแม่แม่ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ เพราะบอสโจถือว่าเป็นลูกสาวและก็สิต้องอยู่กับพ่อตลอดไปนั่นคือสิอยู่วง สาวน้อยเพชรบ้านบ้านแพงวงใหญ่ เพราะว่าตอนนี้บอสโจกำลังสิสร้างวงสองคือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของว่า อีหลาน้อย อุ๋งอิ๋ง นับตั้งแต่เดินทางจนมาฮอด ที่ทำการแสดงของมื้อคืนนี้ก็คืออยู่ที่จังหวัดปทุมธานี อยู่ที่อำเภอลำลูกการะหว่างเดินทางเขาก็คือเด็ก เด็กก็คือเด็กเด้พี่น้อง กินอมยิ้มนำทางพร้อมพี่น้องคันบ่แม่นเด็กน้อยสิกินบ่อมยิ้มแม่นบ่พี่น้องระหว่างทางก็มีการซ้อมเพลง นี่คือถือว่าเป็นรูปแบบของการเป็นศิลปินของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อยู่ซื่อๆก็สิซ้อมเสียง นะคะพี่น้อง จนมาถึงที่ทำการ ที่ทำงาน พอตะลงรถเท่านั้นล่ะพี่น้อง FC มายืนรอ และอยากจะถ่ายรูปนำ จนถึงกับต้องเข้าแถว ยาวเหยียดเลยพี่น้องแอดพินมีภาพประกอบนี่คือคำว่า สาวน้อยมหัศจรรย์ คักบ่พี่น้อง นี่คือเริ่มต้น พอแต่ว่าลงรถนี่คือปรากฏการณ์ ที่สาวน้อยมหัศจรรย์ ได้สร้างขึ้นและเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถือว่าเป็นการเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาถ่ายรูปก็บ่ถ่ายซื่อๆพี่น้อง เริ่มต้นรับเงินเลยทีเดียว ผู้ใดสิว่าทำงานบ่ต้องการเงินเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนของอีหลาน้อยบ่ได้เรียกร้อง ถ่ายรูป เดเงินให้พร้อมหลายผู้หลายคน นี่คือเริ่มต้นของมือ แต่ละมือของอีหลาน้อยสิประมาณนี้นะคะ พอแต่ว่าถ่ายรูปเสร็จ เข้าสู่ เอิ้นว่าเป็นกระโจมกันแล้วกันสิมีกระโจมเล็กกระโจมน้อยอยู่หลังเวทีของอีหลาน้อยก็คือกระโจมหนึ่ง พอแต่ว่าเขาไปนั่งท่าสิกินข้าว พ่อยุทธก็เอาเงินมาให้อีกหลังจากที่เพิ่นไลฟ์สด แล้วเพิ่นก็ได้เงินเพราะว่าเขาหลายคนก็สิบอกว่าฝากให้อีหลาน้อยเนี่ยผู้ละร้อยสองร้อยยี่สิบสามสิบ เป็นเรื่องเล่ามหัศจรรย์ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ่นกะสิ สรุปลงตรง แค่นั่งกินข้าว ก็ได้เงินเป็นสองจุดแล้ว เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้เว้าเรื่องความมหัศจรรย์ของเด็กเอ๋ยเด็กน้อยสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าตรงนี้กับมหัศจรรย์สุดแล้วได้เข้าแถวถ่ายรูป พร้อมกับรับติป ตั้งแต่ลงรถเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะท่านใดที่เขามารับชมคลิปของแอดเพนคลิปนี้นะคะ ก็ขอความกรุณากดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามารัวๆเลยเด้อพี่น้องเด้ออยากแสดงความคิดเห็นใดๆคอมเมนต์เข้ามาเลยหรือจะส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทางแอดเพนกันแล้วกันนะคะและที่สำคัญฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย เอ บี เจ ภาษาอังกฤษติดสอยหอยตามมานำนั่นคือช่องของแอดเพนกดเอาพับเลยเนาะพี่น้องเนาะส่วนถ่ายคลิปบอสโจหรือพ่ออีหลาน้อยหรือเจ้าของวงเพิ่นได้ให้ความกรุณาฝากช่องให้กับแอดเพนขอขอบบุญขอบคุณสำหรับบอสโจนะคะจนปัจจุบันนี้แอดเพนถึงหมื่น subscribe แล้วฝาก เชิญติดตามรับชมได้เลยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะคะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ